ในที่สุดฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ก็ได้ 16 ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือแชมป์และรองแชมป์ของแต่ละกลุ่ม แต่ทีมใดจะมีโอกาสคว้าแชมป์มากที่สุดในปีนี้ วันนี้ทีมนี้มีเฮขอเสนอ 5 อันดับทีมเต็งแชมป์ที่มีโอกาสคว้าถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกในปีนี้ อันดับที่ 5 Atlético de Madrid เป็นฤดูกาลที่ต้องลุ้นเหนื่อยสำหรับทัพตาหมี ของกุนซือดิเอโกซิเมโอเน่ที่กว่าจะผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มก็เล่นเอาเหนื่อย แต่การออกสตาร์ทที่ยอดเยี่ยมของพวกเขาในลาลีกาประวัติศาสตร์ในยุโรปล่าสุดของพวกเขา รวมไปถึงสปิริตของทีมทำให้เราคิดว่าอย่างน้อยพวกเขาก็มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ในปีนี้ได้เหมือนกัน อันดับที่ 4 Paris Saint-Germain รองแชมป์เมื่อปีที่แล้วยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งการคว้าแชมป์กลุ่มจาก Group of Death ก็ถือว่ามีความหมายเป็นอย่างยิ่ง และการที่มีคีเลียนเอ็มบัปเป้และเนย์มาร์ก็ทำให้พวกเขามีแนวรุกที่น่าเกรงขามที่สุดในยุโรป และเป็นหนึ่งในทีมที่มีโอกาสคว้าแชมป์ในปีนี้ อันดับที่ 3 Manchester City แม้ว่าฤดูกาลนี้ทัพเรือใบสีฟ้าจะออกสตาร์ทเกมในลีกไม่ค่อยดีนัก แต่คุณสามารถคาดหวังในตัวเป๊ปกวาร์ดิโอลาได้เสมอ เพราะเขาจะทำทุกทางในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเพื่อลบอาถรรพ์ที่ไปได้แค่รอบก่อนรองชนะเลิศของพวกเขา ครั้งนี้ผลงานของแมนซิตี้เรียกได้ว่าสวยหรูสมราคาทีมเต็ง ซึ่งก็ได้แชมป์ของกลุ่มมาด้วยสถิติชนะ 5 เสมอ 1 แถมตลอด 6 เกมที่ผ่านมา พวกเขาเสียประตูไปแค่ลูกเดียวเท่านั้น อันดับที่ 2 liverpool liverpool เป็นหนึ่งในทีมพรีเมียร์ลีกที่เป็นเต็งแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้ ครั้งนี้พวกเขาคว้าแชมป์กลุ่มได้แบบสบายๆ โดยการมี 13 แต้มจาก 6 นัด ถึงแม้นักเตะในทีมจะถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานกันเป็นหางว่าวแต่พวกเขาก็ยังคงฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรง ทั้งในเกมลีกและในเกมยุโรป อันดับที่ 1 Bayern München จะเป็นทีมใดไปไม่ได้ นอกจาก Bayern München แชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้ว พวกเขามีฟอร์มที่ยอดเยี่ยม กับการคว้าชัยชนะได้แทบทุกนัดในรอบ 2 ปีสำหรับรายการนี้ โดยเสมอไปแค่เกมเดียวเท่านั้น ทีมของกุนซือฮันซี่ฟลิก ยังคงแข็งแกร่งและดุดันกว่าใคร และในฤดูกาลนี้ ทัพเสือใต้ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้แบบสบายๆ โดยสถิติชนะ 5 เสมอ 1 พร้อมกับเป็นทีมที่ทำประตูได้มากที่สุดในรอบแบ่งกลุ่ม นั่นก็คือ 18 ประตู พร้อมขึ้นเป็นเต็งหนึ่งในการป้องกันแชมป์ในฤดูกาลนี้นั่นเอง ใครชอบคลิปแนวนี้ของทีมนี้มีเฮอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ